เรียนคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้านายอุเทนชูวา ตำแหน่งครูผู้ช่วย ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภออรัญประเทศ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสระแก้ว ขอรายงานผลการปฏิบัติงานครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ครับ ประวัติส่วนตัว นายอุเทนชูวา อายุ สามสิบหก ปี แปด เดือน ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่อำเภอขวาวสินรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ บรรจุรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภออรัญประเทศ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสระแก้ว มีอายุราชการ หก เดือน ประวัติการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาเกษตรกรรม จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาช่างยนต์ จากวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ระดับปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเครื่องกล จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ และระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู สาขาวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ภาระงานด้านการสอน ได้รับผิดชอบนักศึกษาระดับม.ต้น และระดับม.ปลาย ได้ทำการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ทั้งสองระดับ ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง งานแผนงานและงบประมาณ สอง งานการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย สาม งานภาคีเครือข่าย สี่ งานที่ได้รับมอบหมายอื่นๆ เช่น เป็นผู้ดูแลและมอบหมายงานให้กับบุคคลที่มารับการคุมประพฤติจากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสระแก้ว การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ครู โดยการเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ปฏิบัติตามกฎระเบียบ แบบแผน หลักเกณฑ์ และวิธีปฏิบัติราชการ เคารพและปฏิบัติตามกฎหมาย รักษาระเบียบวินัยของทางราชการ แสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการพูดสื่อสารได้เหมาะสม ต่อผู้เรียน
ใส่ไหมเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน
มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีอัธยาศัยที่ดีต่อผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน และผู้ปกครอง สวัสดีทักทายโดยไม่ถือตน ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีหลักในการปฏิบัติหน้าที่ครูอย่างชัดเจนและยุติธรรม สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา โดยกระทำแต่ความดีทั้งกายวาจาและใจ ปฏิบัติตนตามหลักศีลห้า มีความกตัญญูต่อบิดามารดาและผู้มีพระคุณที่ส่งเสริมสนับสนุน ร่วมกิจกรรมงานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นในชุมชนทุกครั้งเมื่อมีโอกาส ข้าพเจ้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ บำเพ็ญประโยชน์ในกิจกรรมต่างๆ ร่วมพัฒนาพื้นที่สาธารณประโยชน์ มีน้ำใจเข้าช่วยเหลือผู้อื่นที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติด้วยความเต็มใจ สาม จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองให้ได้รับความรู้ด้านวิชาการและเทคโนโลยีอยู่เสมอ เพื่อนำความรู้และวิทยาการใหม่ๆที่ได้มาพัฒนาแนวคิด วิสัยทัศน์ พัฒนางานที่รับผิดชอบให้ดียิ่งขึ้น เข้ารับการอบรมต่างๆ เพื่อแสวงหาความรู้ และพัฒนาตนเอง เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนางานในวิชาชีพที่ตนปฏิบัติอยู่ ได้พัฒนาบุคลิกภาพของตัวเองอยู่เสมอ โดยการแต่งกายสะอาด สุภาพเรียบร้อย และเหมาะสมกับกาลเทศะ รักและศรัทธาในวิชาชีพของตน อุทิศตนทำงานเพื่อทางราชการอย่างเต็มที่ เต็มกำลังความสามารถ หวงแหนความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยการอยู่เวรยามในสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรบรรยาย และมีการรายงานผลให้ผู้บังคับบัญชาทราบอย่างสม่ำเสมอ ใช้ความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยีดิจิทัล มาปฏิบัติหน้าที่และช่วยเหลือเพื่อนร่วมวิชาชีพ ถ่ายทอดความรู้ เพื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในการพัฒนากับผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่นปราชญ์ชาวบ้าน โดยการนำเสนอแนวทางการปฏิบัติตนของปราชญ์ชาวบ้าน การดำเนินงานโคกหนองนาโมเดลในรูปแบบของคลิปวิดีโอ และนำเสนอผ่านทางช่องทาง YouTube เพื่อเผยแพร่ภูมิปัญญาในพื้นที่ และได้ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุข โดยได้ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งทุกครั้ง และประพฤติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความตระหนักเห็นคุณค่าและประโยชน์ของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยึดมั่นในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปฏิบัติตนตั้งมั่นอยู่บนความไม่ประมาท รู้จักความพอดีและพอประมาณ ความมีเหตุมีผล และการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้เรียน โดยการเลือกใช้วัสดุที่มีอยู่ มาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การปรับปรุงสถานที่ให้พร้อมใช้งานตามหลักทางสายกลางคือ การใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าสูงสุด เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เพื่อนร่วมงานและผู้เรียน ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในหน้าที่ครูอย่างเต็มที่เต็มเวลาเต็มกำลังความสามารถ สนใจแสวงหาความรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ มีการเตรียมการสอนตามแผนการสอน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไม่ละทิ้งหน้าที่การสอน พัฒนาเทคนิคและวิธีการสอนให้ผู้เรียนเกิดความสนใจใฝ่เรียนรู้อยู่เสมอ ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งที่ดีๆให้กับผู้เรียน เช่น งานในหน้าที่ครูสอน นอกเหนือจากการสอน ข้าพเจ้ามีการให้คำปรึกษาทางด้านการเรียน การดำรงชีวิต การสร้างอนาคต การสร้างงาน การติดตามเยี่ยมบ้านนักศึกษาเพื่อให้ความช่วยเหลือเป็นรายบุคคล การจัดเตรียมและสร้างนวัตกรรม การจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนให้เหมาะสมกับสภาพความต้องการของผู้เรียน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในหน้าที่ครู อยู่ในระเบียบวินัยและจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพครู เชื่อฟังและปฏิบัติตนตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาที่ชอบด้วยกฎหมาย คอยให้คำแนะนำแก่ผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ คอยให้ประพฤติปฏิบัติตนอย่างถูกต้อง ยึดมั่นตามกฎระเบียบข้อบังคับแห่งวิชาชีพครู ป้องกันไม่ให้ผู้ร่วมประกอบวิชาชีพครูประพฤติปฏิบัติในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ โดยข้าพเจ้าทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนทั้งในและนอกเวลาราชการ ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าศึกษาหาความรู้ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้อง เช่น การศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง เนื้อหาสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมต่างๆ เพื่อนำมาออกแบบการเรียนรู้และวางแผนการจัดการเรียนรู้ให้แก่นักศึกษากศน.โดยเลือกใช้สื่อเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ตามความเหมาะสมกับบริบทของผู้เรียนและสถานศึกษา จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนโดยมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยมีเป้าหมายผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียนทำให้มีค่าเฉลี่ยผลการเข้าสอบปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ในเกณฑ์ที่สูงกว่าระดับมาตรฐานที่สำนักงานกศน.กำหนดไว้ไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ซึ่งผลที่ทำได้ก็คือร้อยละเจ็ดสิบเจ็ด สอง การบริหารจัดการในชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลรายบุคคล เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน การสัมภาษณ์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อร่วมกันวางแผนการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสม การจัดการศึกษารายบุคคลให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของผู้เรียน สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะต่างๆ เช่น การเข้าร่วมฝึกอบรม การประชุมสัมมนา การอบรมออนไลน์ การศึกษาจากเอกสารทางวิชาการ หนังสือ สื่อเทคโนโลยี Google YouTube แล้วก็คลิปวิดีโอ โปรแกรมสำเร็จรูปต่างๆ รวมถึงการศึกษาทักษะการเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ การใช้แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน การตัดต่อคลิปเพื่อการนำเสนอผลงาน สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ายึดหลักการทำงานเป็นทีม ทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานในทุกระดับชั้น โดยไม่แบ่งแยกและไม่ถือตนเป็นที่ตั้ง ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานทุกระดับชั้น เพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จของงานอย่างมีเป้าหมาย แห่งคุณภาพและความสุขของผู้ปฏิบัติและผู้รับบริการ ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ายึดหลักการทำงานแบบกระตือรือร้น ในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้สำเร็จลุล่วงทันตามเวลาที่กำหนดอย่างมีประสิทธิภาพ ถูกต้องและเกิดประสิทธิผลต่อหน่วยงานสถานศึกษา หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในหน้าที่ครู โดยการนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาประยุกต์ใช้ และกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนและการทำงาน เช่น การจัดทำสื่อการเรียนการสอน การทำคลิปวิดีโอด้วยแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน การจัดทำสื่อวิดีทัศน์ การนำเสนอด้วยโซเชียลมีเดีย เช่น ไลน์ แฟนเพจ เฟซบุ๊ก YouTube เพื่อกระตุ้นและสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้แก่ผู้เรียน นอกจากการสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนให้น่าสนใจแล้วนั้น ข้าพเจ้ายังได้นำเทคโนโลยีมาใช้สอนเพื่อการสร้างรายได้บนช่องทาง YouTube ด้วยการใช้สมาร์ทโฟนในการตัดต่อคลิปวิดีโอ ส่งผลถึงคุณภาพ ประสิทธิภาพ และผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน แบบเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จากการปฏิบัติงานในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ทำให้ข้าพเจ้ามีผลงานที่ภาคภูมิใจคือ ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ดำเนินการจัดโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และมีการจัดพิธีเปิดโครงการอย่างสมบูรณ์ จนได้รับคัดเลือกเป็นกิจกรรม Best Practice ระดับอำเภอ ในครั้งนี้ข้าพเจ้าขอขอบคุณ นางพรทิพย์ทวีงาม ผู้อำนวยการ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภออรัญประเทศ ทุกท่านขอขอบคุณครับ